เด็กชายผู้สร้างดวงดาว The Boy Who Created Stars พิทเป็นเด็กชายผู้เชื่อว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลไม่ได้อยู่แค่บนฟ้า แต่อยู่ในห้องทดลองเล็กๆ ใต้บันไดบ้านของเขา ห้องนี้เต็มไปด้วยสายไฟขวดแก้ว และความฝันที่รอวันเป็นจริง ความฝันที่ว่าคือการสร้างดวงดาว พิทอยากสร้างดาวดวงใหม่ที่ส่องแสงได้เอง และไม่ยอมให้ใครบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพียวเพียว แมวขนฟูสีขาวจะเฝ้าดูพิทอย่างใกล้ชิดเสมอ ราวกับเป็นผู้ช่วยส่วนตัว ปุ๊กปิ๊กเองก็มีส่วนร่วมเช่นกัน โดยการนอนเกะกะอยู่บนแผ่นวงจรที่สำคัญที่สุด ปุ๊กปิ๊กคิดว่าถ้ามีใครสร้างดาวได้จริงๆ ก็ควรจะอุ่นพอให้นอนหลับสบาย แต่ดาวดวงแรกของพิทล้มเหลว มันส่งเสียงป๊อก และไฟดับวูบ พลังงานไม่เสถียร พิทพึมพำเขาไม่ได้โกรธ แต่กลับตื่นเต้น การล้มเหลวครั้งนี้เป็นเหมือนคำถามยาก ยากที่ต้องหาคำตอบ เขาจึงเริ่มเขียนสูตรใหม่ทันที โดยมีเพียวเพียวนั่งอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจ พิทลองทำซ้ำแล้ว ซ้ำอีกดาวดวงที่สองออกมาเป็นก้อนเมือกสีเขียว ดาวดวงที่สามส่งเสียงดัง แกรก เหมือนปิ้งขนมปัง แต่พิทก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะในหัวของเขามองเห็นแสงดาวดวงนั้นชัดเจนแล้ว ปุ๊กปิ๊กเริ่มเบื่อกับการระเบิดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น ปุ๊กปิ๊กปีนขึ้นไปนอนบนเครื่องควบคุมอุณหภูมิที่พิทสร้างขึ้น และเผลอกดปุ่มเร่งโดยไม่ได้ตั้งใจ อะ ปุ๊กปิ๊ก พิทอุทาน เขาเห็นค่าพลังงานพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ดาวดวงที่สี่ของเขากำลังจะระเบิดจริงๆ เพียวเพียวส่งเสียงเหมียวดังลั่นเตือนให้พิทรีบแก้ไขสถานการณ์ พิทตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว เขาเลือกที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าความกลัว เขาเอามือไปหมุนปุ่มการปรับสมดุลที่เขาคิดค้นขึ้นใหม่ พร้อมกับถอดสายไฟสำคัญออกอย่างรวดเร็ว แสงสีทองอบอุ่นเปล่งประกายออกมาจากลูกแก้วเล็กๆ ที่อยู่ตรงกลางห้อง มันไม่ระเบิด แต่มันกำลังเผาไหม้อย่างอ่อนโยนราวกับเพิ่งเกิดใหม่ เป็นดวงดาวดวงจิ๋วที่สมบูรณ์แบบ พิทโอบกอดเพียวๆ และปุ๊กปิ๊กแน่น เขารู้ว่าดาวดวงนี้เกิดจากสูตรทางวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียนรู้ และเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นแสงสว่าง และการไม่ยอมแพ้ที่ทำให้เขาก้าวต่อไป